แปด เก้า
ที่กูถามมึงเนี่ย ฟังทำว่า
อะไรพี่
ลูกค้าภัทรดาอย่างเงี้ย
ครับ
สมมติความเคี่ยวจากหนึ่งหนึ่งนี่คือต่ำ คะแนนนะ สิบนี่คือเต็มกราฟ แล้วพี่สุราง หนึ่งเต็มสิบ อยากรู้เออ
ความเคี่ยวเหรอพี่
เออ ความเคี่ยวหรือปัญหาวะแต่พี่นะอยากรู้ไง มันเคยมีลูกค้าจากใครมาเลย
มัน มันเป็นคนละประเด็นกัน
อ๋อคนละประเด็นอ่ะประเด็นอ่ะประเด็นแผลอ่ะสมมติว่าประเด็นอ๋ออันนี้ประเด็นแผลแต่อันนี้ประเด็นล่าช้า
ใช่ครับ
ล่าช้าเราเพิ่งเคยเจอแค่ครั้งนี้ไง ครั้งแรก
ใช่ครับที่มันดูหนักๆเพราะว่าปกติก็มีลูกค้าตามของบ่อยแหละแต่เขาจะไม่โวยวายอะไรกันขนาดนั้น
แล้วพอดาคนเนี้ย
ส่วนมากก็แค่ยกเลิก
เคยมีปัญหาเรื่องแผลแต่เขายังซื้อไม่เยอะหรือซื้อเยอะ